ตอนที่ หนึ่งพันสาม เล่มที่ สิบเก้า อมตะ บทที่ สิบ ข้าคือจักรวาล จักรวาลลึกลับและคาดเดาไม่ได้แต่หลัวเฟิงก็ตระหนักได้ว่าสถานที่ที่เขามานั้นน่าจะเป็นหนึ่งในสถานที่ลึกลับที่สุดในจักรวาล หรืออาจจะเป็น เจ้าแห่งจักรวาลคือจุดสูงสุดของจักรวาลที่สามารถนำจิตสำนึกของเขามาที่นี่ได้โดยไม่มีใครสังเกตเห็น มองไปรอบๆมีจุดแสงลอยอยู่รอบๆแต่พวกมันก็หลบเลี่ยงหลัวเฟิง การกดดันที่แผ่วเบาของจุดแสงเหล่านี้น่ากลัวยิ่งกว่าเจ้าแห่งหมาป่า พวกมันคืออะไรหลัวเฟิงสงสัยอย่างยิ่ง ทันใดนั้น จู่ๆจุดหนึ่งของแสงก็กลายเป็นลำแสงและพุ่งเข้าหาจิตสำนึกของหลัวเฟิงด้วยความเร็วที่รวดเร็วไกลเกินความเร็วแสงดูเหมือนว่าที่นี่ ความเร็วแสงจะไม่ใช่ความเร็วที่จำกัดอีกต่อไป ชิหลัวเฟิงแค่คิดอยากจะหนีไปในจิตสำนึกของเขา และจุดแสงก็สัมผัสจิตสำนึกของเขาแล้ว บูม ภาพหนึ่งภาพแล้วภาพเล่าส่งไปยังจิตสำนึกของหลัวเฟิงอย่างรวดเร็วและจิตสำนึกของหลัวเฟิงก็เหมือนจะเห็นการกำเนิดของจักรวาล การกำเนิดของชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุด และการล่มสลายของจักรวาลเป็นฉากหนึ่งขององค์การสูญพันธุ์โลกหลายภาพหลัวเฟิงเห็นแล้วก็ลืมเหมือนจำแทบไม่ได้เลย หลังจากนั้นข้อความไม่รู้จบก็รวมเข้ากับจิตสำนึก ตูม สติของหลัวเฟิงถูกเตะดีดออกจากพื้นที่นี้ทันที ดินแดนมนุษย์จักรวาล ดินแดนลับดึกดำบรรพ์ อาณาจักรแม่น้ำพันสมบัติ เจ้าเมืองโกลาหลไม่ได้สังเกตทั้งหมดนี้แม้ว่าเขาจะสามารถควบคุมการอวกาศได้ แต่สิ่งที่เรียกว่าการอวกาศนี้ ก็คือจักรวาลนั่นเองหากจักรวาลต้องการลงทัณฑ์เจ้าแห่งจักรวาลสักตน มันจะทำให้เขาสูญเสียการควบคุมเวลาและอวกาศโดยสิ้นเชิง และการดำเนินการตามกฎของจักรวาลก็สามารถก้าวข้ามการตรวจจับของเจ้าเมืองโกลาหลได้ ในบรรดาพระราชวังหลายแห่งหลัวเฟิงภายในวังที่อาศัยอยู่ หือ เขานั่งไขว่ห้างร่างมนุษย์โลกลืมตาขึ้นด้วยความสับสนตามมาด้วยความตกใจ และแมลงจักรพรรดิและแมลงนักรบในโลกภายในต่างก็ฟื้นคืนสติ แต่เจ้าแมลงกลับไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเวลาและอวกาศหยุดนิ่งในตอนนี้ มีเพียงหลัวเฟิงเท่านั้นที่สติรู้อยู่เต็มอก นอกจากสติแล้วตัวของข้า ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในร่างมนุษย์โลก สัตว์อสูรเขาทอง โคลนนักฆ่าปีศาจ ร่างโคลนโยไห่ ทั้งหมดไม่เปลี่ยนแปลง หลัวเฟิงตรวจสอบอย่างรวดเร็วร่างโคลนโยไห่ยังคงสูงเกิน เก้าหมื่น กิโลเมตรเพียง หนึ่งหมื่น เท่าระดับยีนชีวิต ไม่มีการเปลี่ยนแปลง หลัวเฟิงรับรู้อย่างรวดเร็วว่าเป็นหนึ่งในแหวนโลกแกนกลางดั้งเดิม เส้นเมริเดียนกลายเป็นสีหมอกและวุ่นวายและเมื่อมองแอร์วบแรกดูเหมือนว่าเวลาและพื้นที่ไม่มีที่สิ้นสุดกำลังทำงานอยู่ ที่นี่แกนกลางดั้งเดิมหลัวเฟิงตกใจแต่ไม่เข้าใจเลยเพราะเขาไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน จิตสำนึกของข้าได้รับข้อมูลอย่างหนึ่งซึ่งมีชุดความลับพรสวรรค์ที่ท้าทายสวรรค์ ที่สำคัญที่สุดแกนกลางดั้งเดิมก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นหลังจากร่างโคลนโยไห่ของข้าถึงขีดจำกัดของความสมบูรณ์แบบตอนนี้ร่างโคลนโยไห่มีระดับชีวิตเกิน หนึ่งหมื่น ไปแล้วอาจจะน้อยกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย เป็นระดับ หนึ่งหมื่นแปดสิบเอ็ด หลัวเฟิงอดไม่ได้ที่จะคิดถึงตัวเลขนี้ซึ่งน่าจะเป็นตัวเลขที่ลึกลับมากในจักรวาล ยีนชีวิตที่สมบูรณ์แบบคือ หนึ่งหมื่นแปดสิบเอ็ด เท่าของชีวิตธรรมดา หลัวเฟิงคาดเดาไม่อยากคิดหลัวเฟิงส่ายหัวรับรู้อย่างระมัดระวังว่าแกนกลางดั้งเดิมจิตสำนึกเขาถูกสอนโดยวิธีลับของพรสวรรค์ต่อต้านสวรรค์เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงของแกนกลางดั้งเดิมก็ควรเป็นประโยชน์เช่นกัน มันคือเทคนิคลับโดยกำเนิดหลัวเฟิงหวนนึกถึงวิธีการลับที่เพิ่งได้รับมาในจิตสำนึกอย่างระมัดระวัง ก่อนหน้านี้สติสัมปชัญญะถูกนำเข้ามาและมีการถ่ายทอดข้อความข้อความบางอย่างเช่นวิวัฒนาการของจักรวาลถูกลืมไปหมดจำได้เพียงวิธีการใช้ชุดความลับโดยกำเนิดใช่แม้ว่ามันจะซับซ้อนมากที่จะดำเนินการขั้นตอนของการปฏิบัติวิธีนี้จะตราตรึงอยู่ในจิตสำนึกเหมือนดาบ วิธีลับโดยกำเนิดมันควรเป็นของขวัญจากจักรวาลเพื่อให้ข้ามีวิธีการลับที่มีพรสวรรค์ออกมาในอากาศหลัวเฟิงคาดเดาอย่างลับๆนี่คือของขวัญสำหรับข้าบรรลุยีนแห่งชีวิตที่สมบูรณ์ ความลับที่มีมาแต่กำเนิดส่วนใหญ่ถูกจารึกไว้บนผิวหนังด้วยเส้นสายลับของกฎจักรวาลหรือบนผลึกแห่งชีวิตแกนกลางเป็นต้น แต่คราวนี้วิธีลับที่หลัวเฟิงได้มานั้นตราตรึงอยู่ในจิตสำนึกโดยตรง วิธีลับพรสวรรค์เคล็ดลับข้าคือจักรวาลพลังนั้นทรงพลังมากเมื่อใช้พลังศักดิ์สิทธิ์อมตะจะเผาไหม้และร่างกายศักดิ์สิทธิ์จะกลายเป็นจักรวาลขนาดเล็กในทันทีดักศัตรูไว้ในจักรวาลขนาดเล็กจักรวาลขนาดย่อสามารถใช้เพื่อยับยั้งศัตรูและทำให้อ่อนแอลงความแข็งแกร่งของศัตรูในจักรวาลอ่อนแอลงความแข็งแกร่งของตัวเองจะพุ่งสูงขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติแข็งแกร่งและอ่อนแอแม้ว่ามันจะระเบิดตัวเองแต่ก็จะทำลายล้างศัตรูโดยทันทีเหมือนกับการระเบิดของจักรวาล เทคนิคลับพรสวรรค์โดยกำเนิดที่ท้าทายสวรรค์นี้ต้องใช้พลังศักดิ์สิทธิ์สูงมากตามคำแนะนำโดยละเอียดของข้อความที่ส่งมาเกณฑ์ขั้นต่ำสำหรับการใช้วิธีลับโดยธรรมชาติข้าคือจักรวาลคือร่างโคลนโยไห่ที่มียีนชีวิตที่สมบูรณ์แบบและสามารถใช้โดยอยู่ระดับอมตะร่างโคลนโยไห่ รัศมีของร่างเทพต้องถึงสามสิบเท่าและร่างเทพอมตะต้องถูกเผา นี่คือมาตรฐานพลังงานขั้นต่ำสำหรับการใช้ข้าคือจักรวาล ข้าคือจักรวาลการจะใช้แต่ละครั้งใช้เวลาประมาณเก้าวินาทีเป็นอย่างต่ำด้วยมาตรฐานพลังงานต่ำสุดและเวลาที่สั้นที่สุดร่างเทพกว่า เก้าหมื่น กิโลเมตรที่มีร่างโคลนโยไห่สามารถใช้ได้สิบครั้งเท่านั้น ร่างเทพจะถูกเผาจนหมดถึงน่าทึ่งแต่ข้าชอบหลัวเฟิงตาร้อนเผาระดับอมตะร่างโคลนโยไห่ซึ่งดีกว่าจักรพรรดิแมลงก็ทรงพลังเช่นกัน แอมพลิจูดร่างกายระดับเทพเรียกร้องสุดสามสิบเท่าเผาพลังเทพอีกครั้งในสถานะนี้แม้ในการต่อสู้ปกติหลัวเฟิงก็สามารถปราบอัศวินจักรวาลได้มากมายไม่ต้องพูดถึงว่าการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวกินหนึ่งในสิบของร่างกายศักดิ์สิทธิ์มากกว่า เก้าหมื่น กิโลเมตร พลังงานของร่างขนาดมหึมานั้นถูกใช้ไปในทันทีและมีการใช้กระบวนท่าของข้าคือจักรวาลการเคลื่อนไหวนี้ทรงพลังแค่ไหน หลัวเฟิงลุ้นระทึกก่อนใช้จริงในระยะสั้นการเคลื่อนไหวที่ท้าทายสวรรค์มากหลัวเฟิงระดับอมตะร่างโคลนโยไห่แข็งแกร่งมากกว่าหลายอัศวินจักรวาลอัศวินทั้งหมดสูงหลายเมตรสูงหลายสิบเมตรนั่นคือ ส่วนใหญ่ของจักรวาลอัศวินจักรวาลการเผาไม่ร่างกายอมตะไม่สามารถสนับสนุนเคล็ดลับนี้เฉพาะผู้ที่มีขนาดใหญ่เท่านั้นที่สามารถใช้เคล็ดลับนี้ได้ พลังจะแข็งแกร่งขนาดไหนเป็นไปไม่ได้ยิ่งกว่านั้นความลึกลับของวิธีลับข้าคือจักรวาลหลัวเฟิงก็ยิ่งไม่มีใครรู้ราวกับคัมภีร์สวรรค์แต่โชคดีที่วิธีการปฏิบัตินั้นฝังลึกอยู่ในจิตสำนึกราวกับรอยมีด จะทำอย่างไรอย่างไรหลัวเฟิงทุกข์ใจหากเลือกที่จะเปลี่ยนร่างโคลนโยไห่ลงไปในมหาสมุทรและมหาสมุทรก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆร่างโคลนโยไห่ที่ควบแน่นนี้จะลดลงอย่างมากในแง่ของปริมาณและระดับพันธุกรรมของชีวิตหลัวเฟิงแอบคิดว่าถ้าอย่างนั้นต้องบรรลุถึงอมตะถ้าไม่ก็ไม่มีทางใช้ข้าคือจักรวาลได้ สัตว์อสูรเขาทองพอถึงอมตะระดับพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตก็พัฒนาได้อีกและอาจถึงเกือบหนึ่งหมื่นเท่าแต่ยาวแค่พันกิโลเมตรรองรับไม่ได้หลัวเฟิงคิดอย่างกระวนกระวาย สัตว์ยักษ์เขาทองร่างกายอันศักดิ์สิทธิ์ขนาดมหึมาเช่นนี้เมื่อเผชิญกับวิธีลับพรสวรรค์ของข้าคือจักรวาลเท่านั้นยังไม่พอ นอกจากสัตว์ยักษ์เขาทองจะสามารถบรรลุยีนชีวิตที่สมบูรณ์ได้แล้วร่างกายก็จะต้องใหญ่ขึ้นอีก หลัวเฟิงคิดกับตัวเองร่างโคบอโยไห่สามารถใช้เคล็ดลับนี้ได้แต่เมื่อร่างโคลนโยไห่กลายเป็นทะเลสันโดษโยไห่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดทะเลสันโดษโยไห่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดจะไม่สามารถที่จะขยับได้อย่างอิสระสามารถอยู่ในที่เดียว จะทำอย่างไร หลัวเฟิงต้องเลือก ร่างโคลนโยไห่ มันเป็นทะเล หากทะเลเปลี่ยนไปหลัวเฟิงพลังการต่อสู้จะอ่อนแอลงเว้นแต่จะกลับมาที่ ทะเลสันโดษโยโวไห่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดความแข็งแกร่งจะพุ่งสูงขึ้น เว้นแต่สัตว์อสูรเขาทองจะได้รับขีดจำกัดทางพันธุกรรมที่สมบูรณ์แบบปริมาณจะใหญ่ขึ้นจากนั้นอาจสามารถดำเนินการวิธีการลับของของขวัญที่ได้รับจากจักรวาล เคล็ดลับข้าคือจักรวาล ถ้าไม่ละลายทะเลพลังการต่อสู้จะน่าอัศจรรย์ ร่างโคลนโยไห่ที่มีความสูงมากกว่า เก้าหมื่น กิโลเมตรจะแข็งแกร่งมากแต่ พลังศักดิ์สิทธิ์อมตะจะถูกใช้อย่างรวดเร็ว และการเติมเต็มพลังศักดิ์สิทธิ์จะเป็นเรื่องลำบากมาก หลัวเฟิงไตร่ตรองสักครู่ ข้าเลือกร่างนี้ให้เป็นอมตะ หลัวเฟิงกล่าว ถ้าข้าไม่แปลงเป็นมหาสมุทรข้าจะสละโอกาสนั้นแต่ข้าจะได้รับพลังการต่อสู้ที่เหลือเชื่อแทน แต่แม้แต่สัตว์เทพมาเกิดที่มีพลังการต่อสู้มหาศาลก็ยังตายได้ ความอยู่รอดสำคัญกว่าพลังตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตอยู่อะไรก็เป็นไปได้ร่างกายของอสูรเขาทองสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ในสักวันหนึ่ง แม้ว่าข้าจะไม่สามารถแสดงข้าคือจักรวาลได้เมื่อข้ากลายเป็นอมตะแต่ข้าก็สามารถใช้ได้เมื่อข้ากลายเป็นอัศวินแห่งจักรวาล หลัวเฟิงตัดสินใจแล้วยังไม่ต้องรีบก็ได้ นอกจากนี้มหาสมุทรอันไกลโพ้นที่ไร้ขอบเขตยังสามารถดำเนินการได้เมื่อมันกลายเป็นอมตะ ต่อมาร่างมหาสมุทรระยะไกลสูง เก้าหมื่น กิโลเมตรก็ลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้า เปลี่ยนมหาสมุทรร่างกายมหาสมุทรระยะไกลคำราม นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาอยู่ในร่างเดิมของมหาสมุทรระยะไกล จากนี้ไปจะอยู่ในรูปของทะเล มหาสมุทรอันไกลโพ้นที่ไร้ขอบเขต แม้แต่ร่างกายของมหาสมุทรระยะไกลก็ออกไปต่อสู้ มันก็จะทำเช่นนั้นในรูปแบบของร่างกายที่อ่อนแอกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด บูม ร่างกายมหาสมุทรระยะไกลสลายไปทันที คลื่นสีแดงเข้มปั่นป่วนปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ก่อตัวเป็นทะเลสีโลหิตที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเกือบ เก้าหมื่น กิโลเมตร เทคนิคพรสวรรค์สร้าง ร่างมหาสมุทรระยะไกลที่สูงกว่า เก้าพัน กิโลเมตร มีระดับยีนชีวิต หนึ่งพัน เท่าปรากฏขึ้น หัว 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 พลังงานของโลกท่วมท้นสู่ทะเลสีโลหิต ทะเลได้ฟื้นฟูพลังงานที่ร่างกายสูญเสียไปทันที จากนั้นร่างกายที่แคระแกรนก็รวมเข้ากับทะเลสีโลหิตและขยายออกอีกครั้ง ทะเลสีโลหิตขยายตัวอย่างรวดเร็วและรวดเร็วจนคริสตัลจักรวาลที่หลัวเฟิงได้รับจากคนรับใช้ของเขาหายไป นักสู้อมตะไม่มีคริสตัลจักรวาลที่เพียงพอแต่คริสตัลจักรวาลมีราคาถูกพอสมควรท้ายที่สุดแล้วคริสตัลจักรวาลที่ใช้สร้างวงแหวนโลกขนาดยักษ์มีค่าเพียงหนึ่งหรือสองธาตุผสานหลัวเฟิงต้องซื้อเพิ่ม ข้าจะซื้อผลึกจักรวาลมูลค่าหนึ่งล้านธาตุผสานหลัวเฟิงกล่าว หนึ่งล้านมูลค่าท่านแน่ใจหรือคริสตัลจักรวาลมูลค่าหนึ่งล้านท่านหลัวเฟิงใช่ ส่งมันมาโดยเร็วที่สุดโปรดรอสักครู่ท่านหลัวเฟิงพวกเขาจะจัดส่งไปให้ในไม่ช้า หลัวเฟิงซื้อคริสตัลผนึกจักรวาลอย่างบ้าคลั่งแล้วโยนมันเข้าไปในโลกภายในทำให้ทะเลโลหิตขยายตัวอย่างรวดเร็วครั้งแล้วครั้งเล่าเมื่อเผชิญหน้ากับอุปทานที่ไม่มีวันสิ้นสุดเช่นนี้ แปดสิบล้านกิโลเมตร เก้าสิบล้านล้านกิโลเมตร เก้าสิบห้าล้านกิโลเมตรขยายตัวต่อไป อย่างไรก็ตามโลกภายในนั้นเล็กเกินไป จบตอนที่ หนึ่งพันสาม บาทเล่มที่สิบเก้า